สวัสดีครับพี่น้อง พามาชมสร้างเขื่อนนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลย นี่เห็นไหมเขากำลังเอารถเนี่ย เอารถใส่เรือแล้วก็สร้างเขื่อนเหมือนริมแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเราอะ นี่ กำลังเริ่มเลย เนี่ยก็จะเอารถขึ้นเรืออย่างเงี้ย นี่กำลังสร้าง ถ้าสร้างเสร็จแล้วก็สวยนะ ก็คงจะมานั่ง ใครจะมานั่งตกปลาหรือว่าจะมาทำอะไรก็เหมือนคล้ายๆเจ้าพระยาบ้านเรา มีริมเขื่อน นี่กำลังสร้างเลยนะคะเนี่ย นี่ที่เห็นในอุปกรณ์ทั้งนั้นเลยพวก เครื่องมือ ก่อสร้าง นี่ที่สร้างไปแล้วแต่ยังไม่เสร็จเนี่ยเป็นริมเขื่อน นี่อุปกรณ์ในเรือเต็มเลย เครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องจักร ก่อนที่เขาจะสร้างก็มาเดินบ่อยนะ ก็จะเป็นแบบเขาจะเอาไม้ตอกอะไรเงี้ย แต่อันนี้เขาก็จะทำเป็นเหล็กเสริมเห็นไหม นี่ เขาสร้างใหม่ กำลังเป็นโค้งสร้างถัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆริมตลิ่ง นี่เครื่องมือเต็มเลย เป็นสองฝั่งคลองนะ ถ้าไปทางสะพานตรงนู้นบนนู้นก็ ไปออกทะเล ถ้าสร้างเสร็จแล้วก็จะสมบูรณ์กว่านี้จะสวยกว่านี้ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนานะคะเนี่ย นี่เป็นเขื่อนเป็นเครื่องมือเป็นอะไร ถ้าข้ามสะพานไปถ้าเรือจะข้ามนะบางทีเรือแบบว่าเสากระโดงสูงเขาก็จะยกสะพานขึ้น แล้วก็มีไฟแดงเรือเห็นไหมนู่นไฟแดงไกลๆตรงสะพาน นี่ เครื่องไม้เครื่องมือเต็มเลย 2-3 ลำเรือกำลังเอาแมคโครตรงนู้นขุด แต่เย็นแล้วคงเลิกงานก็ทำกลางวันกัน นี่ เรืออุ้ยเรือล่องเรือกันถ้าอากาศดีๆล่องเรือ ออกทะเลนะคะ โอ้น่าสนุกมากเลยอะ นู่นๆรถไฟไปแล้วรถไฟไปแล้วนู่นรถไฟ นู่นๆๆๆๆๆเห็นไหมรถไฟ อืม ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชม ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ